จะเป็นอย่างไร ถ้าแก้วตีวัวบ้าน 17 ด้วยสูตรซูเปอร์ธนูล่องหน สูตรที่ไม่ค่อยมีคนเล่น และสูตรนี้จะทำ3ดาวได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันวันนี้แก้วมากับสูตรซูเปอร์ธนูล่องหนครับ เราเล่นสูตรที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะได้3ดาวไหม แต่จะทำให้เต็มที่เลย เพื่อทดสอบว่าสูตรนี้มันยังคงใช้ได้ แก้วเล่นกับสูตรมังกรแล้วก็นักขี่มังกรนะครับเพื่อที่จะไปคว้า3ดาวกันฐานที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จะฐานไว้ให้ในคำอธิบายนะครับสามารถกดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลยนะครับ ก็ฐานแคนเราจะขอเป็นซูเปอร์ธนู 4 ตัวนะครับ แล้วก็ระเบิด 3 ตัวนะครับ รวมถึงธนู 1 ตัว ในแมปที่ใช้ก็จะเป็นบ้าล่องหนนะครับ เพราะเราจะล่องหนช่ำๆเลย และเครื่องจักรที่ใช้นะครับ แน่นอนว่าจะต้องใช้เป็นเรือเหาะรบนะครับ ส่วนผู้กล้านะครับ เราเอาเจ้าชาย นะครับไปกับ ฟีนิกซ์นะ แล้วก็เอาไปกับก่อนเดิมๆเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของควีนนะครับ แก้วเอาไปกับ หุ่นเชิดผู้เยียวยา และก็ลูกธนูยักษ์นั่นเอง ก็จะไปยิงลูกธนูยักษ์ไปนะครับ แล้วก็ใช้ปูไปกับสองคัมภีร์นกฮูกอัศนีนะครับ ส่วนเจนนะครับไปกับจิ้งจอกแห่งจิตวิญญาณ โล่สอดแสวง และหอกติดจรวดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สูตรนี้จะทำสามดาวบ้าน 17 ได้หรือไม่นะครับ เพื่อนของเรานะครับตีไว้แล้วนะครับ ตอนแรกแก้วเล็งบ้านลำดับที่ 3 และลำดับที่2ครับ แต่ว่าลำดับที่ 2 ตีแล้วนะครับ ฉะนั้นแก้วจะตีบ้านลำดับที่ 4 และลำดับที่ 3 มาชมกัน ก็ไปสอดแนมกันก่อนเลย บ้านที่เจอครับเป็นบ้าน 17 ที่ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไม่ง่ายเลยนะครับ ตอนแรกแก้วแผนไว้นะครับ แก้ววางแผนว่าจะเข้าด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ เข้าไปนะครับโจมตีโซนนี้นะครับ เราจะได้อาวุธที่หนักแน่นมากมากมากเลยนะ แต่ว่าด้านขวาก็น่าเข้านะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าด้านขวานะครับ เราจะได้บ้าน เราจะได้เสาโมนานครับ เราจะได้เครื่องกวาดอากาศ ก็ค่อนข้างเสี่ยงเลยนะครับ แต่มันมีหอคอยคมพิษครับที่เราจะต้องระวัง แก้วก็จะระวังนะครับ แล้วก็จะเข้าไป ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะเข้ายังไง ส่วนมังกรนะครับ เราจะเข้าด้านไหน แก้วหลักๆเนี่ยแก้วจะไม่เข้าทางด้านเต่าไฟนะครับ เพราะแก้วกลัวเต่าไฟ แก้วค่อนข้างที่จะไม่ชอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นสูตรอะไร ถ้าเจอเต่าไฟนะครับ แก้วมักจะได้เพียงแค่ 1-2 ดาวนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องอ้อมๆมันไปนะครับ ก็จะเข้าด้านหลังมัน โอเค มาตีกันนะครับว่าซูเปอร์ธนูล่องหนยังใช้ได้สำหรับป้า 17 หรือเปล่านะ ก็นี่เลยนะครับ แก้วไปด้านขวา แก้วใช้บอลลูนไป1ตัวนะครับ แล้วปล่อยบอลลูนจรวดไป2ตัวนะครับ 2ตัวแบบนี้เลย และแก้วใช้เรือเหาะเข้าไปนะครับ เรามีน้ำยาล่องหนที่จะเข้าไปได้นะครับ ก็จะเข้าไปด้านในนะครับ โอเค เราไปต่อนะครับ ล่องหนลงไปเลย ตายละ เราล่องหนลงไปนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาโคลนบ้าล่องหนครับ โอ้มีระเบิดด้วยนะครับทำให้เราตายลงไป ดูเหมือนว่าเปิดมาก็จะยากเลยนะครับ การเล่นซูเปอร์ธนูล่องหนบ้าน 17 ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วเราจะเข้าไปนะครับแก้วใช้น้ำยาล่องหนคู่สุดท้ายลงไป แก้วโดนดักอย่างเต็มที่เลยนะครับก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับแล้วก็ได้ความคุ้มค่าแค่ 19% นะครับเป็นอะไรที่ ไม่สวยเลย ฉะนั้นเราจะเข้าไปนะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าโซนด้านซ้ายนะครับเพราะมันมีพลังโจมตีสูงครับโดยแก้วใช้ควีนลงไป แก้วจะปล่อยควีนลงไปนะครับโดยเราปล่อยควีนไปด้านขวา และยิงไปนะครับให้โดนป้อมพุแบบนี้เลย และแก้วใช้บอลลูนจรวดเข้าไป โกแข่งไปด้านซ้ายนะครับได้ไหม โอเคแล้วเข้ากันนะครับแก้วใช้มังกรนะครับลงไปด้านขวา ปล่อยนักขี่มังกรลงไปนะครับแล้วใช้เจ้าชายกระปูลงไป แบบนี้เลยนะครับเราไม่มีน้ำยาแล้วนะครับและบ้านยังอยู่ด้วยนะครับต่อไฟก็ยังอยู่เราจะเข้าไปได้ไหมเดี๋ยวรู้กันนะครับเราจะดูกันว่า สูตรนี้ไหวหรือเปล่านะครับเรามีระเบิดออกมานะครับแก้วปล่อยลงไปด้านซ้ายเพื่อเปิดกำแพง แล้วก็ควีนจะเข้าไปนะครับส่วนปูนะครับจะเข้าไปด้านใน แก้วใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับเพื่อที่จะ ให้มังกรแล้วก็นักขี่มังกรนะครับได้รับการเยียวยา แก้วว่าเราใช้เจนครับลงไปด้านขวา อันนั้นบนดีกว่านะครับมีป้อมโจมตีทางอากาศและเจ้าชายนะครับเราใช้ทำให้ตายเลย ก็จะยิงไปนะครับแก้วมีระเบิดเปิดกำแพง แล้วก็ใช้ธนูลงไปด้านซ้ายได้นะครับแบบนี้แต่มังกรครับตายลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับดูเหมือนว่าตาแรกครับเราอาจจะ ยากเลยนะครับที่จะได้3ดาวนะครับเพราะว่า เราใช้ซุปเปอร์ธนูนะครับแล้ว พลาดไปนั่นเอง ก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะแก้วไม่ได้ใช้ปูที่ไปกับท่าไม่ตายนะครับของคาปิมตะเนาะทำให้เรือเหาะนะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้นั่นเองแต่แกยังมีลุ้นอยู่นะครับแก้วปล่อยแล้วลากหัวไปโจมตีสิ่งก่อสร้างครับแล้วก็เจจะเข้าไปนะครับเจคือความหวังของหมู่บ้านครับเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะครับว่าเรามีลุ้นที่จะได้3ดาวนะครับแก้วขอดูด้านล่างก่อนครับว่ามีสิ่งก่อสร้างไหม ไม่มีนะครับแต่ว่าเราจะได้3ดาวไหมเฮ้ยได้เฉยซุปเปอร์ธนูล่องหนนะครับถึงแม้ว่าเราจะลงพลาดนะครับแต่เราก็สามารถที่จะคว้า3ดาวได้นะครับไม่น่าเชื่อเลยแกว่ามันไม่ใช่ความโหดของซุปเปอร์ธนูนะครับมันเป็นความโหดของมังกรแล้วก็ผู้กล้านั่นเองที่มีอุปกรณ์โหดๆนะครับที่เราได้ใช้กัน ก็ตาแรกนะครับแก้วเกือบเสียหน้าไปนะครับแต่เราไปต่อได้เดี๋ยวเราไปโจมตีบ้านลำดับที่3กันต่อก็จะใช้สูตรเดิมเลยนะครับแก้วซื้อฐานแข้งก่อน ก็ซื้อฐานแข้งก่อนเลย แล้วก็ไปโจมตีบ้านลำดับที่3กัน บ้านที่เจอนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับแก้วเห็นว่าแก้วอยากจะเข้าไปที่เต่าไฟนะครับตรงนี้แล้วก็โจมตีบ้านนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างยากเลยนะครับถ้าเราเข้าด้านบนเราเจอระเบิดพิษนะถ้าเราเข้าด้านล่างเนี่ยไปตรงนี้นะครับเราอาจจะโจมตีบ้านได้นั่นเองแก้วก็เลยจะเข้าไปนะครับแต่เราไม่มีคัมภีร์มตะของปูที่จะใช้กับเรือเหาะนะครับฉะนั้นต้องลุ้นนะครับว่าเราจะเข้าไปได้ไหมแล้วก็เราจะเข้าไปนะครับถ้าเต่าไฟพังลงไปเราจะเข้าได้ไหนก็ได้นะครับแล้วก็3ดาวคงไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใด มาดูกันว่าแก้วจะคว้า3ดาวได้หรือเปล่านะครับเราจะเก็บ6ดาวเต็มได้ไหมด้วยสูตรซุปเปอร์ธนูล่องหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับมาถึงเราใช้บอลลูนครับลงไปก่อน เพื่อที่จะโจมตีกับป้อม ที่อยู่ด้านริมก่อนเลยนะครับเราใช้ บอลลูนเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีได้ โอเคเราใช้บอลลูนจรวดลงไปนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวเช็คลูกโป่งสีดำนั่นเอง และพอเราเข้าไปนะครับแก้วใช้เรือเหาะเจอทอร์นาโดด้วยนะครับ โอเคเราล่องหนลงไป แล้วก็จะ ล่องหนลงไปใช้น้ำยาโคน บ้าโอ้มีระเบิดพิษด้วย ระเบิดยักษ์นะฮะ และซุปเปอร์ธนูของแก้วนะครับตายลงไปเยอะเลย โอ้ ยากจริง การเล่นเนี่ยโดนดักง่ายมากเลยนะครับทำให้เรา อาจจะตายลงไปได้ง่ายเลยนะครับถ้าเราไม่ระวังและแก้วก็ได้เพียงแค่เครื่องยิงหินป้อมเดียวนั่นเอง แก้วว่าซุปเปอร์ธนูครับยากมากๆเลย ยากจริงนะแต่มาดูกันว่าแก้วจะแก้ไขสถานการณ์ได้หรือไม่นะครับโดย เราจะเข้าไปนะครับแก้วคิดว่า เราไปด้านซ้ายนะครับแก้วปล่อยโกแข็ง แล้วก็เราใช้ควีนครับลงไปได้ แก้วจะใช้ควีนลงไปด้านซ้ายยิงลูกธนูไปนะครับโจมตีกับเครื่องกวาดอากาศ เราใช้มังกรน้อยลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ควีนจะเข้าไปนะครับแต่ว่า เอ็กบูนะครับยิงมาอย่างหนักเลย เราใช้ธนูลงไปช่วยนะครับแก้วปล่อยมังกรลงไปช่วย ควีนไหวไหม ควีนครับไหวไหมควีนตายลงไปนะครับแล้ว เราจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับนั่นคือคำถามที่แก้วต้องการคำตอบนะครับเราจะรู้เร็วๆนี้แก้วปล่อยมังกรไปด้านบนนะครับใช้ปูแล้วก็เจ้าชายไปนะครับโอเคเราไปต่อนะครับแล้วก็จะมีเจนะครับที่เราใช้ได้แต่ว่าฐานของเขานะครับยังเหลือเยอะเลย แก้วใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับแล้วก็เราจะใช้ เจนครับไปด้านขวาโจมตีสารวาเนาะ โอเค แล้วก็เราใช้เจ้าชายนะครับลงไปได้แก้วปล่อยท่าไม่ตายเจ้าชายเลย เพื่อที่จะไปต่อนั่นเองด้านในนะครับเจ้าชายพยายามที่จะเข้าไป แล้วก็เจอเสามนะนั่นเองเรามีระเบิดนะครับที่ไม่รู้จะเปิดให้ใครนะครับเพราะว่าเราเหลือเจนนะครับที่กระโดดข้ามกำแพงได้แก้วว่าระเบิดเนี่ยเราควรเอามาแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ2ตัวเนี่ยเยอะเกินไปและมันก็เข้าไปตรงกลางนะครับเจอเต่าไฟเจอเสาโมนานะครับทำให้ไม่ไหว แล้วก็แก้วนะครับไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นั่นเองก็บอกตรงนะครับว่าซุปเปอร์ธนูนะครับไม่ใช่สูตรที่ง่ายที่จะหยิบมาใช้บนใช้ในบัวนะครับก็ยากเลยนะครับฉะนั้นท่านผู้ชมจะเล่นจะต้องหาให้ดีนะครับคิดว่าตรงไหนที่เขาไม่ดักครับคิดว่าตรงไหนที่เราจะเข้าไปและไม่โดนระเบิดยักษ์ไม่เจอทอร์นาโดแบบแก้วนะครับก็ถึงจะได้3ดาวนั่นเองท่านผู้ชมไปเล่นเนี่ยแก้วมองว่าสูตรนี้อาจจะไม่ผ่านนั่นเองแต่ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เล่นสูตรนี้อยู่นะครับมีท่านใดที่ใช้สูตร ซูเปอร์ธนูล่องหนอยู่นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกแก้วได้นะครับว่าผู้ชมเล่นแบบไหนนะครับและเล่นอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะแบ่งปันแนวทางให้เพื่อนเพื่อนสามารถที่จะเอาไปใช้เอาไปเล่นกันได้นะครับวันนี้แก้วก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้และอยากสนับสนุนแก้วนะครับสามารถที่จะทำได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์ไว้นะครับอธิบายขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ